ด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนนะคะในจังหวัดขอนแก่นที่ยึดเหนี่ยวของสังคมมาชั่วหลายสิบปีนะคะทุกท่านคือพ่อโสรักชอบกับชาวบ้านค่ะ มีการบวงสรวงและกราบไหว้ในเทศกาลต่างๆนะคะนี่ก็คือพุทธรูป
หลังจากที่ท่านกล่าวสักการะ หลวงพ่อพุทธมงคลแล้วนะครับท่านก็จะเข้าไปยังบริเวณเต็นท์รับรองนะครับหลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านสมศักดิ์สุวรรณ สุจริตนะครับก็จะได้กล่าวต้อนรับคณะท่านพร้อมคณะนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีบุคคลสำคัญค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านเลขาธิการรมสนะคะมีท่านสสมีผู้ติดตามค่ะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะรวมทั้งสื่อมวลชนค่ะจะ
บกที่ 23 กรมฐานราบที่ 8 องค์การบริหารนำเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์จำนวน20นำสิ่งของพระราชทานมามอบให้กับพี่น้องประชาชนด้วยรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวพบปะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน
และบ้านกุดกว้าง ยังเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการ ประสบอุทกภัย
น้องชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ เรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ดิฉันก็ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะที่ได้มาที่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ตอนเช้าเราก็ ทักทายทางโน้นใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเห็นค่ะนะคะก็ได้มาร่วมงานจัดนิทรรศการสร้างอนาคตประเทศไทย 2020 นะคะซึ่งจริงแล้วจังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญนะคะว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลประกาศในการตัดสินใจลงทุน 2 ล้านล้านบาทนั้นนะคะก็จะทำให้พัฒนาพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการค้าเป็นศูนย์กลางที่จะเป็นศูนย์ขนส่งในบริเวณภาคอีสานด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราก็อยากจะถือโอกาสนี้มาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อที่จะทำให้ทางจังหวัดเองนั้นก็ได้เห็นศักยภาพโอกาสในการที่เราจะขยายรายได้หรือเกิดการสร้างงานขึ้นในจังหวัดแล้วก็การที่เราจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีอย่างไร ฉะนั้นสืบเนื่องมาแล้วมาขอนแก่นทั้งทีเราจะไม่มาแวะที่เมืองเก่านี้ได้อย่างไรนะคะก็เพราะว่าทราบว่า มีเรื่องช่วงของอุทกภัยนะคะก็เริ่มเรียนว่าฉันเองก็ได้รับการรายงานแล้วก็การติดตาม ที่จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ห่วงใยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะก็ดีใจที่ได้ยินท่านนายกเทศมนตรีรายงานว่าจากปีสถานการณ์ปี 2554 นั้น แม้ปีนี้เรามีในเรื่องของพนังกั้นน้ำก็ทำให้ความเสียหายต่างๆลดน้อยลงไปนะคะแน่นอนในระยะยาวนะคะวันนี้ก็มารับฟังปัญหาในพื้นที่นะคะก็จะมาดูเพิ่มว่าในอนาคตเราจะร่วมกันแก้ไขปัญหานี้เพิ่มเติมอย่างไรนะคะโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำ นะคะตรงในเรื่องของแม่น้ำชีที่จะไหลเข้ามานั้นเราจะป้องกันอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะร่วมกันในการดำเนินการนี้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ในส่วนนี้เองนะคะก็เรียนว่าช่วงนี้พื้นที่นี้จังหวะนี้ถ้าน้ำลดแล้วนะคะก็คงถือโอกาสมามอบกำลังใจเล็กๆน้อยๆมอบถุงยังชีพให้แม้ว่าจะไม่สามารถที่จะ ไปทดแทนในเรื่องของบางพื้นที่ที่ท่านอาจจะได้รับผลกระทบต่างๆแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากพวกเราและคณะนะคะที่จะมามอบให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ ในส่วนของการบูรณะต่างๆในการเร่งฟื้นฟูนะคะวันนี้ก็ขออนุญาต ในการนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ในบทบาทของท่านรัฐมนตรีกลาโหมค่ะก็ได้เชิญท่านปลัดกระทรวงกลาโหมและทางกองทัพที่จะเข้ามาบูรณาการนะคะร่วมกับทาง มหาดไทยด้วยนะคะที่จะ ร่วมกันในการที่จะฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดให้เร็วที่สุดให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตสัญจรไปมาอย่างเป็นปกตินะคะแล้วก็คงต้องฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการเร่งสำรวจพื้นที่นะคะที่เสียหายบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งเรื่องของไร่นาต่างๆพวกเราจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะนะคะวันนี้ก็คงขออนุญาตมาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ขอขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐ
เป็นผู้ดำเนินการให้กับพี่น้อง ในตอนนี้ก็ขอมอบให้เป็นตัวแทนนะครับ เพื่อได้รับทราบว่านี่คือกำลังใจ นี่คือความเป็นห่วงความปรารถนาดีจากท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มีให้กับพี่น้องประชา
วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะคะหรือว่าศูนย์ควิกอิตเซ็นเตอร์ค่ะ
ให้บริการเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ บริการซ่อมจักรยานยนต์
ชาวตำบล เมืองเก่าและก็อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
มีกลุ่มอสม จากบ้านดอนบมกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติเดินทางมาต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางออมสินวันนี้ก็ได้นำน้ำดื่มนะมาบริการผู้ที่มา
ได้พบกับ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะแล้ว ค่ะที่ได้มาเยือนจังหวัดขอนแก่นในฐานะที่ว่าอดีตนั้นท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะพัฒนาเมืองขอนแก่น
ท่านมีความคุ้นเคย ท่าน
รัฐมนตรีคุณธีรัตน์รัตนเสวีค่ะท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนทุกวันเสาร์8 นาฬิกา
ให้เกิดความสบายใจสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในรายการต่างๆซึ่งสื่อต่าง
ค่ะท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะคะซึ่งปีนี้ท่านก็จะ เป็น ประธานนะคะเป็น พ่อใหญ่ในการจัดงานเทศกาลไหมนานาชาติของเราด้วยนะคะ